ถึงกำหนดวาระเกษียณราชการ สำหรับพี่อริสาแล้ว เราทำงานร่วมกันมานาน พี่เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ตรงต่อเวลา เป็นตัวอย่างที่ดีแก่น้องๆ ในการดำเนินรอยตาม ไม่ว่าจะทางการปฏิบัติราชการหรือชีวิตส่วนตัว รู้สึกใจหายที่เราจะไม่ได้เห็นภาพนี้อีกแล้ว
คุณป้า 5 นาที ไม่รอรี ไวไวควิก
เรื่องกินไม่จุกจิกเพราะ strict แคลอรี่
ถึงอายุ 60 ปี แต่หุ่นดีเป็นนักหนา
เวชระเบียนคอยตรวจตราอีกวาจาเป็นที่หนึ่ง
ทำเอาย่าตะลึงเมื่อกล่าวถึง Nursing Round
Talking อย่าง so proud สมเป็นดาว ICU
รักพี่หนูนะคะ
คิดถึงพี่หนูนะคะ